ก็สวัสดีอย่างเป็นทางการอีกครั้งครับสำหรับแฟนฟุตบอลชาวจังหวัดสุรินทร์ครับแล้วก็ แฟนฟุตบอลชาวจังหวัดศรีสะเกษครับขอเสียงกองเชียร์ศรีสะเกษยูไนเต็ดหน่อยครับผม นี่ครับ มีทุกที่ครับแล้วก็ขอเสียงแฟนฟุตบอลชาวจังหวัดสุรินทร์ด้วยครับผม เริ่มเกมกันนะครับสุรินทร์ซิตี้ได้เคลียร์เริ่มเล่นก่อนครับบุก เปิด ไกลทางขวานู่นนะครับ ออกข้างไปเลยพิเศษ อาลาพลาดแล้วกันตพงษ์ชังถาวร กันตพงษ์จะลองไหมกันตพงษ์ลองปาดเข้ามาครับไม่มีตัวโฉบครับตัวที่3ไหลมาตรงกลางนิติภูมิ ให้มาตรงนี้แล้วลองปั่นซ้ายกันตพงษ์ฮะ รัตนพงษ์เพ็งแจ่ม ไหลออกด้านข้างครับเติมมาแล้วครับพิเศษและหยอดมาเสาสองเข้ามือผู้รักษาประตู โยกเข้าขวามีตัวโฉบแม่นพดลยังไวครับปั๊มลูกนี้ พงศักดิ์บุญทศเปิดพุ่งมาสองคนเรียบร้อยครับ ขึ้นนำจนได้ครับแม่ นี่ครับบอลด้านข้างครับเปิดคัดเข้ามาครับ Go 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 ศรีสะเกษยูไนเต็ดได้ประตูขึ้นนำ1-0ครับ จากผู้เล่นหมายเลข11พัทรพงษ์เพ็งแจ่ม เอาจนได้ครับแม่บอลริมเส้นเนี่ยย้ำขวา เล่นสั้นๆนะครับพงศักดิ์ เปิดมาแล้วก็แม่บอลสองทะลักมาเป็นประกรณ์เกียรตินี่ครับของบอลเจอทีละสามฮะ แล้วก็ หมด ครึ่งแรกไปฮะ บอลมาไปแล้วครับ เกียรติศักดิ์บุญยืน เกียรติศักดิ์บุญยืนสับเองแล้วลองยิงไกลไม่ตรงกรอบว่าต้องกลับมาเช็คอาการของ ผู้ตัดสินให้สัญญาณมาครับวันนั้นพลชินทอง ปั่นบอลตกพื้นตรงตัวครับ หยอดไปตัวที่สองครับเข้ามาตรงนี้ เนี่ยพอขาดตัวรับไปต้องเปลี่ยนครับ ดูว่าหยอดจังหวะน้ำหนักดีแล้วครับโอ้ยชกทิ้งไปครับนันทวัฒน์ชาวไร่ มีปัทรพงศ์มาขอครับ เปิดเข้ามาคนเดียวโอ้โห ปัทรพลชินทอง ในมองแล้วติดเขี่ยวมาโอ้โห เราก็หมดเวลาการแข่งขันครับเป็นทางด้านศรีสะเกษยูไนเต็ด เอาชนะสุรินทร์ซิตี้ไปได้ด้วยสกอร์1-0ครับ